โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว Kitchen Box All in One ตัวนี้นะครับ ก็ในชุดก็จะประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลย แล้วก็มันจะมี example ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าในกล่อง 1 ชุดเนี่ย เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิด unbox กันเลย นะครับ กล่องเขาก็เป็นในรูปแบบของกล่องกระดาษทั่วไปเนาะ โอเค ค่อยๆดึงครับ นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ ต่างๆ ผมขอวาง กล่องนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค คู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือ ทั่วไป โอ้ มีคู่มือเซนเซอร์ต่างๆด้วย แล้วก็จะมีสิ่งนี้ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ดูตรงนี้ครับ ดูคู่มือไปตามลำดับก่อน อันนี้ก็เป็นคู่มือว่ามีในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละชิ้นเลย อ๋อ อันนี้จะเป็นคำเตือน ส่วนใหญ่คู่มือตัวนี้เป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปแบบของวิธีการต่อ แบบต่างๆนะครับ ก็คือตัว นี้เลย นะครับ ก็คือตัวหน้ากล่องเลยนะครับ เขาก็จะมีวิธีการต่อมาให้ เนาะ แต่ถ้าวิธีการต่ออื่นๆ เดี๋ยวเตรียมรับชมได้ ทาง IgeniusRobot นะครับ เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกว่าถ้าเราจะต่อเซนเซอร์อะไรยังไง นะครับ ก็จะมีในบอร์ด1บอร์ดสามารถต่อ power bank ต่อเซนเซอร์ ต่อมอเตอร์ ต่อเซอร์โวอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทีละอย่างกันเนาะ ครับ คู่มือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีคู่มืออีก2อัน อันนี้จะเป็นคู่มือของแต่ละเซนเซอร์ละ เดี๋ยวเรา unbox มาดูคร่าวๆกันนะครับ คู่มือของ Sensor Environment ก็คือตัวนี้ วันนี้นะครับ เราดูไปก็จะมี เป็นเซนเซอร์หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสอนวิธีการใช้งานคร่าวๆด้วยว่าใช้งานยังไงนะครับ โอเค ก็จะมี ต่างๆ Environment มี2ตัว มี2ใบ มี Color Mix Matrix อันนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น dot matrix ที่ สามารถ สั่งงาน LED เป็นสีต่างๆได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นกันอีกทีหนึ่ง RFID box ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือ โอเค ก็จะเป็นคู่มือ 2 อันนะครับ มาถึงอุปกรณ์ เราจะไม่ดูเยอะนะครับ เราจะมาดูที่ตัวอุปกรณ์เลย นี่บัตร RFID นะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแถบสี แถบสีสำหรับเช็ค test สำหรับ Color Sensor นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วางไว้ก่อน มาไล่ตัวอุปกรณ์กันดีกว่า อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ที่เราจะพูดถึงขาดไม่ได้เลย ตัว Armor Bit ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว extension เสริมสำหรับบอร์ด Microbit นะครับ ซึ่งเป็นของบริษัท Kitchen Box ทำออกมาเลยนะครับ การเชื่อมต่อเขาก็จะมีเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ หัวแบบนี้เลยนะครับ คือเขาจะมีสายมาให้อยู่ในกล่องนี่แหละ หรือถ้าหาไม่ได้ก็สามารถหาได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับ ในไทยก็มีขายเช่นกัน ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เห็นกันเปล่า มันจะดูสะท้อนแสงนิดนึง ก็จะมี I square C มี power แล้วก็มีปุ่ม reset อันนี้พอเสียบบอร์ด microbit ลงไปปั๊บ มันก็จะสามารถกด reset ได้ หรือสามารถสั่งให้งานกับบอร์ดตัวนี้ได้นะครับ โอเค มีพอร์ตในการเปิดปิดเสียงด้วย นะครับ โอเค ค่อยๆไล่ทีละตัว ถัดมาเป็นตัวนี้ เซนเซอร์ตัวนี้ เซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์สำหรับ วัดความชื้นในดินนะครับ ก็เราก็จะเอาตัวนี้เข้าไปเสียบปักลงไปในดิน แล้วก็จะวัดค่าต่างๆนะครับ โอเค หรือจะเป็นเซนเซอร์วัดแถบระดับน้ำนะครับ ก็เขาก็จะมีวิธีการเซตมาว่าอ๋อโอเค น้ำของคุณสูงขึ้นมากี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรแล้วนะครับ ก็จะไล่มา 50 15 20 ไล่ไปเรื่อยๆถึงสูงสุด 50 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยว ก็วิธีการใช้งานก็จะใช้งานได้ทั้ง ในโปรแกรม MakeCode หรือจะเป็น Kitchen Box ออนไลน์ก็ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาสอนกันในคลิปต่อๆไปนะ โอเค ใส่ยังไงเนาะโอเค อันนี้ครับฟีเจอร์หลักของชุดนี้เลย ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว power bank นะครับก็ข้างในก็จะ บรรจุตัวลิเธียมไอออน 1 เซลล์ไว้นะครับ ก็สามารถออกเป็นใช้งานเป็น power bank ได้ ใช้งานกับมือถือก็ได้นะครับ ถ้าใช้เป็นหัว ก็จะเป็นหัว output ก็ตรงนี้ เป็นหัวพอร์ต USB เลย USB ธรรมดา ก็เสียบเสร็จปั๊บก็เอาไปเข้า โทรศัพท์มือถือก็ได้ แต่หลักๆของมันฟีเจอร์หลักๆของมันคือมันสามารถเอา 5 โวลต์ก็คือเอาเป็นแรงดันไฟเพื่อไปเลี้ยงบอร์ด Armor Bit ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ได้ไม่ต้องมานั่งแปลงไฟให้เสียเวลา เราสามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลย โอเค อ้อลืมไปตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ <laughs> เป็น power bank ต้องชาร์จได้อยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ชาร์จได้อยู่แล้ว ง่ายดีนะครับ โอเค ไปต่อ โอเค มาซ้ายขวา ซ้ายก่อนแล้วกัน โอเค เซนเซอร์ตัวนี้ครับ โอเค ตัวนี้เป็น color sensor นะครับ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ของตัวบัตร RFID ที่ข้างหลังมันจะมีเป็นแถบสี ตัวนี้ตัวเซนเซอร์สามารถอ่านใช้ตัวนี้ในการอ่านสีได้ ก็จะมี reference มานะครับ เป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม น้ำเงินเข้ม สีม่วง และสีชมพูนะครับ ก็จะเอาเซนเซอร์ในการอ่าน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 นะครับ ซึ่งเอาไปใช้อะไรก็สามารถอ่านเป็น color ทั่ว ๆ ไปได้ครับ อ่านว่าโอเค สีแดงบัตรต้องทำยังไง สีส้มต้องทำยังไง หรือยกตัวอย่างเป็นใช้เราอาจจะทำเป็นบัตรสีแดงทั้งแผ่นเลย แล้วเอามาติ๊กว่าโอเค สีแดงเข้าได้ สีเขียวห้ามเข้า หรือสีแดงห้ามเข้า สีเขียวให้เข้าได้ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นประโยชน์ตัวอย่างง่ายๆเนาะนี่ของ color sensor นะครับ โอเค เอามาตัว sensor environment ที่พูดไปข้างต้น ข้างในมันก็คือ DHT เนี่ยแหละครับ ก็สามารถอ่านค่าอุณหภูมิความชื้น environment ต่างๆ ได้นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ทำ smart farm ได้จะแบบในรูปแบบ basic basic นะครับ ก็สามารถอ่านค่าเสร็จปั๊บเก็บข้อมูลเข้า micro:bit micro:bit สั่งงานขึ้นอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตแล้วเมื่อถึงเวลาให้รดน้ำต้นไม้ หรือเมื่อถึงเวลาให้สั่งงานให้มอเตอร์เอาที่บังแดดหรือที่กันฝนออกมาบังต้นไม้ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ เร็วๆนี้จะมีงานแข่งประกวดโครงงานหลายๆอย่าง ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Environment หรือ Sensor นะ อันนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นชุด ตัวนี้ก็เป็น MP3 ตัวนี้นอกจากมันจะสามารถเปิดเพลงแล้วมันสามารถเปิดเสียงต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงว่าโอเค กรุณาเปิดไฟอ่ะคุณอาจจะอัดเสียง แล้วก็เปิดทุกครั้งที่มี action หนึ่ง action แล้วอย่างเช่น สมมุติ อยู่ในจังหวะที่คุณต้องรดน้ำต้นไม้ละ หรือก็คืออยู่ๆตัวเซนเซอร์ environment ตัวนี้อ่านอุณหภูมิได้สูงประมาณ 37 องศา อุณหภูมิบ้านเรา บอกว่าโอเค คุณต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว MP3 เขาก็จะเปิดออกมาว่าคุณต้องรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ ซึ่งในตัวเซนเซอร์ตัวนี้สามารถใส่ช่องมีช่องเสียบ SD card ให้ คุณก็จะทำการบันทึกด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้ แล้วก็เสียบเข้าไปใน MP3 แล้วทีนี้คุณก็ไปเลือกในไฟล์ว่าไฟล์ ไฟเสียงของการให้พูด ทีนี้คุณก็สามารถพูดให้สั่งงานให้มันพูดออกมาได้แล้วนะครับ โอเค นี่เป็นระบบอัตโนมัติคร่าวๆนะครับ อีกสักตัวหนึ่งโอเค ตัว RFID RFID นี่นะครับ ที่ใช้กับบัตร ตัวนี้บัตร Kitchen Card นะครับ ซึ่งแปะปุ๊บก็มันก็จะสามารถรับรู้ ตัว key ของมันได้ว่า key ตัวนี้เป็น key อะไร สามารถใช้บัตรตัวอื่นมาก็ได้นะครับ แต่ว่า ด้วยความถี่ ขอให้เป็นบัตรความถี่ทั่วไปนะครับ อย่าเป็นบัตรแปลกๆอะไรพวกนี้ เนาะทีนี้เอาพอเอามาติดเสร็จปั๊บเราอาจจะประยุกต์เป็นโปรเจกต์อื่นๆก็ได้ อย่างเช่นโปรเจกต์ของ การให้ติ๊กบัตรแล้วเข้าประตูได้ หรือติ๊กบัตรแล้วให้ดูสกอร์ต่างๆ นานานะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวเราก็จะทำโปรเจกต์ ขึ้นออกมาให้ดูกัน เนาะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นตัวมอเตอร์เซนเซอร์มอเตอร์นะครับ ก็จะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือมอเตอร์แดงก็จะเป็น DC ทั่วไป แล้วก็ servo motor เนาะ นี้เคยใช้กันอยู่ละ ถัดมาของขวาบ้าง ก็จะเป็นตัว Line following อันนี้ก็เซนเซอร์ทั่วๆไปอ๋อ เราก็จะสามารถสร้างเป็นนอกจากสร้างเป็นโครงงานแล้วสามารถสร้างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตามเส้น อันนี้ก็จะเป็นแถบหุ่นยนต์ตามเส้นนะครับ ก็ line follow แล้วก็ ultrasonic นี้เป็นเซนเซอร์ที่ถูกพูดถึงกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว อันนี้สวิตช์ อันนี้สวิตช์จะเป็นสวิตช์2แบบ 2 ตัวนะครับ แยก channel กัน ก็จะมี แยกเป็น channel กด A กับกด B นี่เห็นไหมใช่ครับ เขาเรียกว่า bumper แต่ภาษาบ้านเราเขาเรียกเซนเซอร์สวิตช์ก็ได้ <laughs> เรียกกันง่ายดี นะครับ โอเค แถบนี้ก็เหมือนกันครับ ในกล่องก็จะมีมอเตอร์ DC 2 ตัว แล้วก็ servo 4 ตัว ชุดนี้เราไม่ต้อง ตามล่าหา DC กันละ เราไม่ต้องตามล่าหา servo กันละ ตรงนี้มีมาให้สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์เลโก้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ฟีเจอร์แปลกๆ ใหม่ๆของ Kitchen Box นะครับ ก็จะเป็นตัว LED Matrix นะครับ ปกติ LED Matrix ที่เราเห็นก็จะเป็นแถบสีแดง แถบสีแดงเป็น LED สีเดียว ตอนนี้เป็น IF เป็น LED แบบ RGB เราสามารถสั่งงานความสว่างต่อดวงได้ แล้วก็เราสามารถควบคุม สีของแต่ละดวงได้ว่าอยากจะให้เป็นสีอะไรบ้าง อย่างตัวอย่าง ตัวอย่างเป็น อย่างตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอยู่ที่ใด ไม่เจอ เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาเป็นตัวอย่างการใช้งาน LED สีตัวนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยครับ ที่เพจ Genius นะครับ โอเค ดูของข้างล่างกันบ้าง อันนี้เซ็นเซอร์อุปกรณ์ทั่วๆไปหมดแล้วนะครับต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเลโก้ที่เราสามารถเอามาต่อประยุกต์ได้ ไม่ว่าจะเป็นต่อตามคู่มือของคู่มือตัวนี้นะครับ เราสามารถต่อตามคู่มือตัวนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะประยุกต์ออกมาเป็นโปรเจกต์ต่างๆ base project ได้เหมือนกันครับ ซึ่งเราก็จะมีวิธีการต่อของแต่ละตัวให้นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากต่อเองอยากครีเอทีฟสร้างหรือใช้ชุดเซนเซอร์อื่นมาประยุกต์ช่วยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เราก็จะมีเป็นสายไฟที่ผมพูดถึงตอนแรก ก็จะเป็นสายดำนะครับ สายดำก็จะเป็นพอร์ต4เส้นทั่วไปที่ใช้งานกับเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ส่วนสายสีขาวก็จะเป็นพอร์ต3เส้นที่ใช้งานกับพวก power bank นะครับที่พูดถึงนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับของในชุดบล็อกนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ รวมถึงว่าเร็วๆนี้จะมี Base Project จากชุดจากหลายๆชุดมารวมผสมกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ